อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 3:30 นนะครับวันนี้ก็ฝนเพิ่งตกผ่านเมื่อกี้ตกหนักมากตกหนักมากครับก็น้ำก็เจิงๆหน่อยแต่ตกไม่นานนะครับตกไม่นานครับน้ำก็เยอะเลย นะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับนึกว่าแดดจะดีที่ไหนได้ฝนตกนะครับนี่ ไม้เสียบเดียวนะครับ7ต้น500นะครับ7ต้น500 18ต้นพันก็มีเยอะนะครับมีเยอะแต่ยังไม่ติดดอกเท่าไหร่นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับใบด่าง ก็มีที่ลงไว้นะครับนี่มีที่ลงไว้ที่ยังไม่มีลูกค้ารับก็มีอีกกี่ชุดเนี่ย นะครับชุด2ไปแล้วใช่ไหมชุด2ไปแล้วเหลือชุดที่ เท่าไหร่ชุดที่1ชุดที่3เดี๋ยวชุด3ไปแล้วใช่ไหมชุด3ไปแล้วเหลือชุดที่1ชุดที่2นะครับ แล้วก็4 5 6 7 8 9 10นะครับก็เนี่ยครับอยู่ในนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย นะครับมีตอญี่ปุ่นด้วยใครอยากได้ก็ สนใจก็ทักทายมาแล้วกันนะครับนี่ครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไม้เหมาเสียบเดียวนะครับนี่ไม้เหมาเสียบเดียวนะครับนี่ ก็เป็นตัวเสียบเดียวอย่างนี้ก็3ต้น500นะครับ3ต้น500นะครับเป็นเสียบหัวเดียวอย่างนี้นะครับ7ต้นพัน7ต้นพันนะครับเนี่ยนะครับ เป็นไม้เสียบเดียวนะครับก็ขาย3ต้น500 7ต้นพันอันนั้นมัน3เสียบนะต้นหนึ่งมี2กิ่ง3กิ่งนะครับอันนั้นก็ขาย3ต้น600นะครับ3ต้น600นะครับ ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับนี่ นะครับไม้แฟนซีนะครับนี่3ต้น500นี่ติดดอกแล้วมันสวยอย่างนี้นะครับนี่ดู นี่อุ้ยมีพระรถเมรีด้วยพระรถเมรีก็มีนะครับปนๆไปครับนี่ กิ่งหนึ่งก็สีหนึ่งอะครับนี่อันนี้มี2กิ่งอันนี้ต้นใหญ่หน่อยมี2กิ่งก็มีนี่ มีชมพูทรัพย์เจริญกับจันทรานะครับนี่นะครับนี่ อันนี้แสงทอง แสงทองกับอะไรนี่อีกข้างหนึ่งนะครับนี่มันจะมี2เสียบซะเยอะนะครับเนี่ยครับ ก็ขาย3ต้น500นะครับ3ต้น500นี่ สวยๆเลยแล้วก็ถ้าใครจะเนี่ยครับคือใครจะเอาเป็นไม้เหมานี่ นะครับตอนนี้มันจะเป็นไม้เหมาเลย10ต้นพันนี่10ต้นพันใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ10ต้นพัน นะครับก็สวยใช้ได้แหละกิ่งก้านก็กิ่งละสีอะครับ ไม้แฟนซีนะกิ่งละสีครับกิ่งหนึ่งก็สีหนึ่งอะครับนี่ นะครับ ท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะครับดูเรื่องโขดก่อนเลยดีกว่าสีดอกไหนก็สวยนี่โขดแต่ละโขดใช้ได้ครับใช้ได้ถึงมันจะแบบไม่ใหญ่แบบโอ้โหปลักกักอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โหใช้ได้แต่ก็อ้วนสวยใช้ได้แล้วในไม้8นิ้วอะครับ ไม้8นิ้วอันนี้ก็คือเพิ่งขึ้นมาได้2เดือน3เดือนนะครับ3เดือนก็ยังไม่เบ่งตัวมากมายนะก็จะเป็นไม้เขาเรียกอะไรไม้มาตรฐาน8นิ้วอะครับก็ขายกันราคาเหมาๆเลยนะครับ10ต้น10ต้นพันขอค่าส่งก็80บาทนะครับก็55ต้น55ต้น5,000ขอค่าส่งก็300นะครับหรือใครจะสั่ง110ต้นผมก็ขอ 10,000 บาทนะครับแต่มันคุ้มมากมันคุ้มมากเนี่ย มันคุ้มมากนะครับก็ขอ10,000 บาทนะครับขอค่าส่งก็500นะครับ ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับนี่ มีบางค้านะครับบางค้าก็จะมีอยู่หลายต้นอยู่นี่บางค้านี่ นะครับบางค้าเดี๋ยวตั้งกล้องอย่างนี้ดีกว่านี่ บางค้านะครับนี่ใครสนใจนี่บางค้า เนี่ยครับ ก็ขาย2ต้น500นะครับนี่ใบออกตะกั่วอย่างนี้ด้วยนะ นี่ ใบออกตะกั่วนี่ใครแบบ มองแบบเนี่ยครับบางค้านะครับ ก็เป็นตัวสายพระครูดำรินะครับก็จะแบบใบออกตะกั่วด้วยนะครับ จะแบบ พูดว่าเป็นเพชรบ้านนาก็ได้นะถ้ายังไม่เห็นดอกนี่ก็ยังได้เลยเพราะว่ามันเหมือนมาก ดูดิ เหมือนไหมอ่ะเนี่ยนะครับ ก็เป็นบางค้าสายดำรินะครับนี่สวยๆเลย บางค้าสายดำรินะครับนี่นะครับ ก็ขาย2ต้น500นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเดี๋ยวบางโตคัดให้สวยๆมีเมนนั่นแหละมีเมนสวยๆเลยเพราะว่าบางโตยังไม่ได้ลงจัดชุดเนอะเพราะมันมีแค่นี้เอง นะครับนี่2ต้น500หรือ5ต้นพันมาบางค้าสายเดิมๆเลยเนี่ยที่ใครเห็นต้นใหญ่ ในร้านด้านในด้านหลังเนี่ยครับก็จะแบบเนี่ยแหละครับเนี่ยลูกมัน นะครับหมดแล้วมีแค่นี้แหละมีแค่นี้นะครับก็ได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้นะครับ แล้วก็ หน้าวังไซส์กระถาง8นิ้วก็ยังไม่ได้ลงขายเลยเนาะนะครับส่วนที่ต้นดำก็ขายไปหมดแล้วส่วนไอ้หน้าวังเนี่ยที่ผมขาย3ต้น500นี่ นะครับมี5ชุดเนี่ยก็ยังไม่มีลูกค้ารับไปนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่สวยๆเลยทรงแบบนี้เลยนะครับนี่ดู นะครับ3ต้น500นี่นะครับนี่ชุดที่2นี่ นะครับยังอยู่เลยนะครับนี่ ลูกค้าไม่สั่งอ่ะลูกค้าไม่สั่ง3ต้น500อ่ะลูกค้าไปสั่ง7ต้นพันอ่ะ ผมก็งง <laughs> นะครับนี่3ต้น500สวยๆเลยนี่ทรงสวยๆเลยนี่เต็ม กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับไม้รากธรรมชาตินะครับไปจะไปทำรากตะขาบหรือจะไปเลี้ยงเป็นไม้รากธรรมชาติแต่ผมว่าใจผมว่าชอบไม้รากธรรมชาติไงเพราะมันมีเสน่ห์นี่ชุดที่เท่าไหร่เนี่ยต้นนี้สวยมากเนี่ยต้นนี้สวยมากนี่ลักษณะดีมากเลย นี่ชุดที่3เนี่ยชุดที่3เนี่ย โอ้ชุดที่3นี่สวยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ชุดที่3นี่สวยๆสวยทุกชุดอ่ะ นะครับนี่3ต้น500ขอค่าส่ง50นะครับนี่ท่านใดสนใจทักทายมาเลย นะครับหรือ7ต้นพันนะครับ7ต้นพันเนี่ย7ต้นพันขอค่าส่งก็80 บาทนะครับเนี่ย หรือเนี่ยใครจะซื้อแบบไปทำเยอะๆเลยก็มีเดี๋ยวผมหาเก้าอี้นั่งก่อน เนี่ย มันเยอะไงมันเยอะเนี่ย ก็เป็นหน้าวังนะครับหน้าวังนะครับเนี่ยมันเยอะเนี่ย นะครับเนี่ยยาวเลยนะครับ300-400 ต้นนะครับเนี่ย ก็ใครสั่งอะไร5,000อ่ะ5,000ผมให้นี่เลย ให้40ต้นเนี่ย40ต้น5,000นี่ผมให้เลยนี่40ต้น5,000นี่ขอค่าส่งก็300เนาะหรือใครจะสั่งก็ เท่าไหร่40ต้น80อ่ะผมให้90ต้นเลยนะ นี่ ผมให้90ต้น10,000ใครชอบทักทายมา นี่ใครชอบทักทายมาเลยเนี่ยนะครับตกต้น100 กว่าบาทโอ้โหคุ้มแต่จะคุ้มนี่แล้วก็ใหญ่อย่างนี้ด้วยสวยอย่างนี้ด้วยเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับ90ต้น10,000นะครับ90ต้น10,000นะครับนี่สวยๆเลย40ต้น 5,000นี่โอ้โหมันแบบ แทบจะไม่ต้องคัดอ่ะเนี่ย หยิบต้นไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะครับสวย มีเน้นๆมีเน้นๆ มีกิ่งเน้นๆก็มีนะครับกิ่งเน้นๆของผมก็คือประมาณนี้ นะครับนี่คือกิ่งเน้นๆนี่กิ่งเน้นๆคือกิ่งน้อย เนี่ยพอแดดมันร้อนๆแล้วฝนตกใหญ่ฝนตกแรงๆเนี่ยใบมันจะทิ้งก็ดีครับเดี๋ยวทำให้แตกใบใหม่นะครับไม้มันจะได้แบบ เนี่ยนี่คือกิ่งเน้นๆนะครับเนี่ยเน้นกิ่งไม่เยอะแล้วก็ อันนี้ก็คือจำพวกกิ่งแน่นๆมันก็มี2 step นะนี่กิ่งแน่นๆนี่กิ่งแน่นๆคืออย่างนี้ นะครับก็สั่งได้เลยครับก็ใครก็บอกทีบอกผมมาเลยถ้าต้องการแบบบ้างขอกิ่งเน้นๆนะกิ่งน้อยๆกิ่งน้อยแต่กิ่งหนาๆได้นะครับก็จะคัดแบบนี้ไปให้ แล้วถ้าแบบบ้างเอากิ่งเยอะๆเอากิ่งเยอะๆก็จะคัดแบบนี้ไปให้นะครับหรือเอาผสมกันผมก็จะคัด2อย่างไปให้ นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบเลี้ยงไงบางคนชอบเลี้ยงกิ่งน้อยๆอย่างเงี้ยแต่เป็นกิ่งใหญ่ๆบางคนชอบเลี้ยงแบบกิ่งเยอะๆนะครับกิ่งเยอะๆมันก็จะเล็ก เล็กหน่อยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย กิ่งเยอะๆมันก็จะเล็กหน่อยแต่ว่าพุ่มมันจะหนานะครับ ก็ใครสนใจแบบไหนก็ทักทายมาเนี่ย3ต้น500นี่3ต้น500มีอยู่5ชุดนี่1 2 3 4 5นี่ยังไม่มีใครรับเลยนะครับหรือมีแล้วก็ไม่รู้นะผมก็ยังไม่ได้ไปถามแอดมินเลย นะครับเนี่ย ครับ3ต้น500นะครับ3ต้น500ขอค่าส่ง50นะครับหรือ7ต้นพันขอค่าส่งก็80 บาทนะครับหรือใครที่จะสั่ง 5,000 ก็ผมให้40ต้นใครที่จะสั่ง 10,000ก็ผมให้90ต้นนะครับสวยๆใหญ่ๆเลยสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยไม้3ต้น500นี่3ต้น500นี่พอติดดอกแล้วสวยนะครับ ผมขายเหมาเลย3ต้น500 8ต้นพันน่ะ เอ้ยไม่ใช่3ต้น500 10ต้นพันผมให้10ต้นเลยนะครับมันมีเยอะเนี่ยมันมีเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยผมให้10ต้นพันเลยมาเลือกมาคัดกันดูได้เลยนะครับเต็มเลย แต่ไม้มันยังไม่ติดดอกนะใครที่จะสั่งก็คือก็เป็นแบบดอกแทงตูมไปอย่างที่เห็นแหละครับอย่างที่เห็นเลยก็อย่างเงี้ยครับเนี่ย นะครับสวยสวยนะครับเยอะๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา แล้วก็ไม้เสียบเดียวไม้เสียบเดียวนี่เต็มเลยเห็นไหมไม้เสียบเดียวนะ สวยๆเลยก็ดอกแทงตูมๆเหมือนกันครับนี่ นะครับก็7ต้น500นะครับ7ต้น500ขอค่าส่ง50นะครับนี่ เยอะๆเลยนะครับก็กำลังแทงตูมแหละง่ายๆเลย7ต้น500ค่าส่ง50ก็ เท่าไหร่นะ 18ต้นพันใช่ไหม18ต้นพันนะครับเนี่ย18ต้นพันนะครับ60ต้น60ต้น 3,000 ใช่ไหม ใช่ใช่60ต้น60ต้น 3,000 110ต้นใช่ไหมไม่ใช่110ต้น กี่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ละนะครับต้องไปดูในโพย นะครับหรืออะไรนะ110ต้น 6,000 ใช่ไหม110ต้น 6,000 60ต้นเอ้ย60ต้น 3,000 มันก็ตกต้นละเท่าไหร่ ตกต้นละ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันตอนนี้มึนๆร้อนนะครับเนี่ยนะครับ18ต้นพัน18ต้นพันนะครับเนี่ย18ต้นพันสวยๆเลยท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยนะครับไม้ใหญ่ไม้สวย7ต้น500 18ต้นพันนะครับ18ต้นพันนะครับ สวยๆเลยสวยๆสวยมากสวยมากสวยมาก ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยก็มีหลายอย่างครับเดี๋ยววันนี้ก็จะถอนไม้ของลูกค้าวันที่ เท่าไหร่ของลูกค้าวัน เมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่19ใช่ไหมนะครับของวันที่18ก็17 18ก็ออกไปแล้ว
ไอ้คัดสี่หน่อไว้ป่ะ
อะไรนะ
คัดไอ้สี่ หัวใหญ่อ่ะ
ยังไม่ได้คัดยังไม่ได้คัดเดี๋ยวก่อนนู่นน่ะตรงนู้นน่ะ เอาข้างในก่อนก็ได้เอาข้างในก่อน
เอาก่อนนะ
เอาข้างในเอาให้หมดก่อนเอาข้างในให้หมดก่อน
เขาบอกว่านี่
ฝนตกหนัก ตกน้ำท่วมเลยกบมาแล้วครับ <laughs> อันนี้ขานี้เขาขาปลูกต้นไม้ก็เอาข้างในให้หมดก่อนที่นี่ตกหนักตกน้ำท่วมอ่ะ
ไม่หนัก
ก็เนี่ยครับ ก็กำลังทยอยเอาไม้มาลงแหละครับมันที่มันกว้างมากก็นี่ลงเยอะมากลงหลายพันต้นแล้วมันก็ยังดูเล็กเพราะว่าสถานที่มันกว้าง นะครับสถานที่มันกว้างนะครับก็ทยอยลงไปเรื่อยๆเนี่ย ไม้แฟนซีเยอะนะครับไม้แฟนซีเยอะเนี่ยท่านใดสนใจทักทายมาเลยครับเนี่ย นะครับใครวันอาทิตย์ว่างๆก็เข้ามาคัดเข้ามาดูก็ได้ครับไม่ ก็คือวันอาทิตย์อะไรก็แวะเวียนเข้ามาดูได้ครับเนี่ยไม้ท่านใดสนใจแบบไหนก็ทักทายมาโป๊ยเซียนก็มีอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยครับไม้สวยๆ ไม้เต็มๆเนี่ยครับเนี่ยนะครับ ก็10ต้นพันครับ10ต้นพัน10ต้นพันมาคัดได้เลยนะครับ10ต้นพันนะครับ10ต้นพันขอค่าส่งก็80 55ต้น55ต้น 5,000 ขอค่าส่งก็300นะครับแล้วก็110ต้นผมให้ 10,000 นะครับ110ต้นผมให้ 10,000 ก็ขอค่าส่งก็500นะครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะครับนี่ ไข่ บางค้าตัวนี้ก็อย่างนี้แค่นี้ครับหมดล็อตนี้แล้วหมดล็อตนี้แล้วก็ถ้าลูกค้าสั่งหมดก็จะไม่มีไม้ขึ้นกระถาง10 นิ้วอ่ะ ก็ปล่อยให้หมดนะครับก็ถ้าหากยังมีลูกค้ายังเหลือไว้ก็จะขึ้นกระถางใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับ เพชรหน้าวังก็มีเยอะมีเยอะนะครับท่านใดสนใจแบบไหนอะไรยังไงก็ทักทายมาครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับแล้วก็ จะสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับนี่ไลน์แอดนะครับนี่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ไลน์แอดนะครับตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ Little Garden นะครับสั่งได้เลยนี่แหมมันจางอยู่แถวแนวแถวเนี่ยครับแถวนี้ครับนี่ลงไปเลยครับไลน์แอดนะครับ Little Garden นะครับสั่งได้เลยไม้สวยๆนะครับแล้วก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันหน่อย นะครับก็ยิ่งก็มีคนกดไลค์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งก็ทำให้แบบจะเห็นคลิปได้ก่อนถ้าลูกค้าก็จะได้เห็นคลิปก่อนเลยนะครับคลิปล่าสุดมันก็จะขึ้นนะครับแล้วก็ในไลน์ในเฟซก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่า ผมจะได้มีคนเห็นมากขึ้นเพราะว่าในเฟซนี่เขาก็โดนปิดกั้นนะเนาะไม่ค่อยมีใครเห็นหรอกนอกจากคนที่ตั้งใจเข้ามาดูโดยตรงนะครับถ้าจะเป็นผ่านขึ้นหน้าเฟซใครมันยาก มันโดนปิดกั้นเพราะว่ามันเป็นการลงคลิปนะครับถ้าเป็นรูปมันจะง่ายหน่อยก็ฝากลูกค้ากด ถูกใจแล้วกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์อะไรมาก็ได้ครับก็มาพูดคุยกัน ในช่องคอมเมนต์ก็ได้ครับแต่ว่าใน YouTube นี่ก็ ทักไปใน LINE แอดเลยดีกว่านะครับใน YouTube คอมเมนต์แล้วมันขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะครับถ้าผมเห็นผมก็จะตอบถ้าผมไม่เห็นผมก็ขออภัยจริงๆนะครับเพราะบางทีมันไม่ขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ